วัดเวฬุวันมหาวิหารเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่ใกล้เชิงเขาเวภารบรรพตริมฝั่งแม่น้ำสุรัสวดี ซึ่งมีตโปทารามขั้นอยู่ระหว่างกลางนอกเขตกำแพงเมืองเก่าราชคฤห์ ซึ่งเป็นอดีตเมืองหลวงของแคว้นมคธ ตั้งอยู่ในรัฐพิหารประเทศอินเดียในปัจจุบัน เวฬุวันแปลว่าสวนไผ่ เดิมวัดแห่งนี้เป็นพระราชอุทยานของพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์แห่งแคว้นมคธ ตั้งอยู่นอกเมืองราชคฤห์ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว เสด็จไปยังเมืองราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยข้าราชบริพาร เข้าเฝ้าหลังรับสดับธรรมแล้ว ทรงเลื่อมใสจึงถวายสวนเวฬุวันเป็นพุทธบูชา ด้วยเล็งเห็นว่าเป็นที่สงบร่มรื่น เหมาะสำหรับบำเพ็ญธรรมของพระสงฆ์ สถานที่แห่งนี้จึงเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา เรียกว่าวัดเวฬุวันมหาวิหาร วัดนี้ก็ยังเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป แล้วส่งไปเป็นพระธรรมทูตประกาศพระศาสนา อันเป็นที่มาของวันมาฆบูชา ปัจจุบันวัดเวฬุวันถูกทอดทิ้งเป็นเวลากว่าพันปี รัฐบาลอินเดียได้ทำการบูรณะมาอย่างสวยงาม ลานจตุรงคสันนิบาตอันเป็นลานเล็กๆ มีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางประทานพรอยู่กลางซุ้ม ลานนี้เป็นจุดสำคัญที่ชาวพุทธนิยมมาทำการเวียนเทียนสักการะ พระอาจารย์วิทูลอาจารสุโภ ภูตมีบิ๊กบาบา ได้เข้ามาบูรณะโครงการถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถวายหลวงพ่อองค์ดำเป็นพุทธบูชา ณ เมืองนาลันทารัฐพิหารประเทศอินเดีย โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลรัฐพิหารและชุมชนท้องถิ่นเมืองราชคฤห์เป็นอย่างดี
พิธีเปิด ถนนหลวงพ่อองค์ดำ ซึ่งสร้างมาประมาณสี่ปีเศษ ใช้งบประมาณ ประมาณห้าล้านบาท ร่วมกับการสนับสนุนของรัฐบาลรัฐพิหาร โดยมีนายสรวานกุมาร ประธานบริหารการจัดการของรัฐบาลรัฐพิหาร เป็นผู้อนุมัติโครงการ พร้อมทั้งสนับสนุนในการวางแผนงาน โครงการมาสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถึงหลวงพ่อองค์ดำ
บริเวณด้านหน้าวัดเวฬุวันยามค่ำคืนกลับมาสว่างไสวอีกครั้ง ซุ้มประตูไม้ไผ่ด้านหน้าทางเข้าถูกประดับด้วยไฟหลากสี ซึ่งพระอาจารย์วิทูลอาจารสุโภภูตมีวิกบาบาได้เข้ามาบูรณะและพัฒนาภายในวัดเวฬุวันทั้งหมด โดยได้รับการอนุญาตจากรัฐบาลรัฐพิหารทำให้วัดเวฬุวันแห่งนี้เป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนาและเป็นวัดแห่งแรกของโลกกลับขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้มากราบสักการะไหว้บูชาและระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในดินแดนพุทธภูมิ